สวัสดีครับ ก็อยู่กับ 168 VIP นะครับหน้าค่าย 388 Go นะท่านผู้ชม 82 ซะด้วย มังกรดิ่งยาวเลยหรือเปล่า มาครับท่านผู้ชม มังกรดิ่งลงยาวหรือเปล่า เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันนะท่านผู้ชม 1.7 นี่ครับ กับไม้แรกนะ 1.7 กับไม้แรก มี8นะครับกับ3แล้ว4ครับ กับ1กงคนใบไหม เบาๆลูก จึ๊บมา เป้งเป็นไงล่ะท่านผู้ชม กงคนใบก็ได้นะเปิด6เราบอดเดียวโอ้โหอุตส่าห์ตามปิงปองเอ้ยอุตส่าห์ตามมังกรนะ โดนนะครับท่านผู้ชมไม้นี้ <laughs> โดนแบบว่าจุกๆไปเลย ทำแบบนี้นี่โคตรแสบเลยครับ 3.4K ด้วยไม้นี้ มาปะ9กับกงครับกงกงมา60สวยงามครับดีทบตามได้นะ ไม่งั้นนี่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นนี่เรียบร้อยเลย ต่อไปนะครับท่านผู้ชม ลองเชิงมันดูดิ ย้ำน้ำเงินอีกทีนะครับลองเชิงไป 1กับ3ครับ ว่ายังไง โอเค 3กับ1ครับ บอดครับท่านผู้ชม โอ้ย 7เข้าไปท้ายเกมก่อนไหม เฮ้ย 8เลยท่านผู้ชม โดนนะครับ 1.4K ครับท่านผู้ชม กับน้ำเงินนะ เป็นแบบว่า ปิงปองนะครับท่านผู้ชม มาหรือเปล่า 9ครับ กงกง เหลือ1เป็นไง 2ครับ อุ้ยเป็น4นะ กงเข้าไป โอ้โห เป็น5อีก โดน เอาแล้วไง ปิงปองโดนตัดอีก อีกทีกับน้ำเงินนะครับท่านผู้ชม 3.6K ครับท่านผู้ชม 6กับ5 2 3ไหม โอ้โห เหลือ3เขา7รอดยากกว่าท่านผู้ชม พอครับแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ